ดีจ้า ปรียา คนขยันจ้า มื้อนี้จ้า ตำบักหุ่ง แซ่บ มีพริก อันนี้บักหุ่งจ้า สับแล้วแล้ว แล้วก็กระเทียม ก่อนอื่นเราเอาพริกลงไปก่อนจ้า ใส่พริกก่อน เผ็ดจ้ะบ่ <laughs> พริก 4-5 เม็ด แล้วก็กระเทียมจ้า เราก็จะโขลกให้เข้ากัน เราตำพริกกับกระเทียมละเอียดแล้วแล้ว เราก็จะตามด้วยมะเขือ ใส่มะเขือเทศลงไปจ้ะ มะนาว บ่มักส้มจ้ะ ใส่นิดนึง ตามด้วยน้ำปลานิดนึง กะเอาจ้ะ ผงนัว น้ำปลาร้า ปลาร้าต่อน ปลาร้าต่อน น้ำตาลนิดนึง เราก็จะตำเครื่องให้เข้ากันก่อนจ้ะ เราจะเอาบักหุ่งใส่ ชิมก่อน เกือบแซ่บ อันนี้ปลาแดกต่อน ใส่สองตอน หอมหอม น้ำลายไหล แซ่บ ปลาร้ากับปลาร้าบ้านๆ พร้อมกินแล้วเด้อจ้า มาเด้อ เรียกความอร่อย นี่นะปลาแดกปลาร้า เป็นตอนเป็นตอนเลย โอ้ย น้ำลายไหล พร้อมแล้วจ้า มา มา